เบอร์ 2ณัฐพลศรีบุญธรรม
สวัสดีครับ AIS Play ขอพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่สนาม
เบอร์ 3 พิพัฒน์กองเกิด
ทัพหลวงยูไนเต็ดจานเดสสเตเดียมนะครับ
เบอร์ 11 ธิติพัฒน์เกตธนู
ชมการแข่งขันฟุตบอล PEA U21 Youngster League
หมายเลข 14 กนกพลเชิดโปภา
2025 ครับ
หมายเลข
วันนี้เป็น matchday แรกของทั้ง
17 นภพชีนะ
2 ทีมนะครับ
หมายเลข 19 นิติภูมิคงเสือ
ในการพบกันระหว่างสุพรรณบุรี FC ครับ พบกับการท่าเรือ FC ครับ
หมายเลข 23 ณัฐพงษ์
มาดูรายชื่อ 11 ตัวจริงของสุพรรณบุรี FC ก่อนครับวันนี้มาในระบบ 4-3-3 นะครับ ส่วนรายชื่อของการท่าเรือ FC ครับวันนี้มาในระบบ 4-3-2-1 นะครับเริ่มเกมครับการท่าเรือ FC อยู่ในชุดสีขาวนะครับเริ่มเขี่ยก่อนจะบุกจากขวาไปซ้ายบอลพยายามจะพลิกมาณัฐพล เล่นกับณัฐพลอีกทีหนึ่งให้ต่อมา บอลอยู่ที่กฤษพลต้องบังก่อนครับ โอ้ยแล้ว ความหนาสู้ไม่ไหวแต่ยังไปปั๊มมาได้เอาแล้วครับขึ้นมาดูสุพรรณมีล้มลงไปผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับการท่าเรือเลยครับ อย่าเท้าเนี่ยเหมือนไปสัมผัสกัน ตรงเนี้ยครับ เสียบอลไปแล้วนะครับ แล้วพยายามโหม่งขึ้นหน้ามามีโอลิวะคนเดียวพามาเอ้าแล้วไปแย่งมาได้โอลิวะเฟมีเอ้าแล้วลากหนีเข้าซ้ายโอลิวะเฟมีลูกเดียวแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟโอ้โหเซฟของภูรินครับ โอ้โหจังหวะดวลเดียวๆของโอลิวะเฟมียังยิงให้ท่าเรือขึ้นนำไม่ได้ครับ ไปแย่งมาจากเท้าแล้วลากขึ้นมาเองเลยครับ เปิดมาขวาสุดมีตัววิ่งนะครับบอลอยู่ที่ธนกฤต ต้องกลับหลังมาก่อนแล้วเปิดเข้ามาใหม่ลูกนี้เสาแรกได้โมงเอาหูออกมาไม่เจอบอลแล้วตรงนั้นมีหูเข้ามาเก็บอยู่ธนพัฒน์เปิดเข้ามาอีกทีโอลิวะเฟมียิงไปติดบล็อกโอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้การท่าเรือดูอีกครั้งหนึ่งก็ขยันนะครับธนพัฒน์ขึ้นมาเก็บแล้วเปิดย้อนกลับมาโอลิวะเฟมีโอ้โหเนี่ยครับ ยิงไป ติดน่าจะเป็นณัฐพงษ์สามทองที่เข้ามาบล็อกครับโอ้อย่างนี้เหนื่อยครับ สุพรรณเปิดขึ้นหน้ามาเก็บบอลไม่ได้เลยครับ ทุ่มอนุสรณ์กระดกต่อโอ้โหท่าเดียวกันแล้วทำชิ่งกันสวยมาที่อนุสรณ์เอาเลยครับอนุสรณ์ลากมาแล้วเปิดมาเสาสองโอลิวะโอ้โหออกมาไม่เจอบอลอีกแล้วโอลิวะเฟมีต้องมองข้างในก่อนลากมาสุดเส้นเปิดลูกนี้ มีอนุสรณ์โอ้โหต้องมาเก็บเข้าซ้ายยังยิงไม่ได้ซ้ายต้องเปิดมาอีกทีเสาสองอ่ะโอลิวะเฟมีโหม่งย้อนกลับมาแล้วไม่ถึงครับโอ้โหโอกาสของธนพัฒน์ เบาไปหน่อยครับลูกโหม่งของโอลิวะเฟมีจะย้อนให้ธนพัฒน์เปิดยาวขึ้นมาเป้าอยู่ที่อนุสรณ์เอาบอลลงได้ด้วยแล้วกระชากเอาแล้วครับเข้ากรอบเขตโทษข้างในมีคนเดียวอนุสรณ์เปิดมาถึงด้วยโอลิวะเฟมีโอ้โหบอลมันติดไปหน่อยเท้าขวาดึงเข้าซ้ายอีกทีนึงยิงติดบล็อกโอ้ยังไม่ได้ครับ โอ้โอลิวะเฟมีอีกแล้วครับที่ไปติดบล็อกธนพัฒน์โอ้แหวก2มาธนพัฒน์เข้ากรอบเขตโทษแล้วข้างในมีคนเดียวยังไปต่อแต่เหลี่ยมเนี้ยเสียเปรียบครับเสียเปรียบนะพบโอ้แล้วยังไปเอามาได้โอลิวะเฟมีโอลิวะหันหลังให้ประตูอยู่โอ้โหพยายามจะคืนหลังกลับมาแต่ว่าเจอรุมเลยครับจะแก้ปัญหาฝั่งขวาได้ยังไงครับสุพรรณบุรีเพราะว่าเจออนุสรณ์ ตอนนี้ป่วนหนักเลยครับขึ้นทางซ้ายของการท่าเรือเนี่ย โอ้แล้วไปปั๊มมาจากเท้าเอาแล้วครับพงศกรข้างหน้ามองตรงนี้มีอนุสรณ์เร็วกว่าอนุสรณ์ถึงบอลเข้าซ้ายก็ต้องยิงไปก่อนอุ้ยไม่ตรงกรอบครับ มีฉลับครับลูกเตะมุมของการท่าเรือ FC เปิดมาถึงเสา2ได้โหม่งด้วยย้อนกลับมาแต่ว่าไปตรงตัวภูรินครับ โอ้มาแต่ละครั้งได้จบนะครับการท่าเรือ โอกาสลุ้นเข้ามา ตรงนี้มีตัวโหม่งเอาแล้วขึ้นนำเฉยเลยครับสุพรรณบุรี FC เนี่ยครับ โอกาสครั้งแรกแล้วได้ประตูเลยครับ โอ้โหสุพรรณทำเซอร์ไพรส์ครับ โอ้โหแล้วคนที่โหม่งเข้าไปก็เป็นนิติภูมิคงเสือนี่หายจากเกมไป นานมากนะครับแทบไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนิติภูมิเนี่ยครับ โอ้ออกมาไม่เจอบอลครับอภิวิทย์ ยังเป็นบอลของการท่าเรือครับธนพัฒน์วังจันทร์ทุ่มมากลับมาที่ธนพัฒน์ พงศกร เปิดมาตรงนี้โอลูวะเฟมีพิงแต่ต่อเข้าซ้ายยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับธนพัฒน์หงเขียวโอ้โหซ้าย นี่ ชงมาให้งามๆเลยครับแต่ว่า ยิงลูกนี้มันถากเสาสองออกไปครับบีรัตเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษโอลิวะขึ้นไม่เจอแล้วธนพัฒน์หงเขียวยิงโอ้บอลมันเบา นี่อาจจะไปโดนพนายด้วยนะครับ โอ้โหการท่าเรือโอกาสยิงแต่ละครั้งคือเหมือนไม่เน้นกันเท่าไหร่ครับลากตัดเข้าในมาเองในอนุสรณ์แล้วให้ลูกนี้โอ้ไปลื่นเองครับก็ยังหาจังหวะยิงไม่ได้อีกครับ โอ้โอกาสของธนกฤษ แล้วสุพรรณได้สวนขึ้นมา กฤษพลมาตรงกลาง บอยังไม่ไปไหนนิติภูมิคืนออกมาสุดท้ายเสียเป็นบอทุ่มศิริพัฒน์ ให้มาที่ณภพมีข้างหลังมาแล้วต้องยิงก่อนเสาแรก บอมันเสาแรกครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งเวลาแรกครับ สุพรรณบุรี FC ครับขึ้นนำการท่าเรือ FC อยู่1-0ครับโดยที่ได้ประตูขึ้นนำจากนิติภูมิคงเสือนะครับในนาทีที่33ครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสยิง ครั้งแรกด้วยนะครับที่ทำให้สุพรรณบุรี FC ขึ้นนำครับ กลับมาชมเกมในครึ่งเวลาหลังนะครับที่สนามทัพหลวงยูไนเต็ดจานเด็ดสเตเดียมครับ ฟุตบอล PEA U21 Youngster League 2025 นะครับแล้วกลายเป็นบอลของสุพรรณครับให้ตามช่องมากนกพลโอ้เจอรุมประกบ2แล้วได้ฟาวด้วยครับกนกพล โอ้โห ไปเบียดกับชินภักดิ์แล้วได้ฟาวนะครับกนกพล นี่เป็นตัวเก็บบอลคนเดียวของสุพรรณเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับผู้ตัดสินมองว่า ชินภักดิ์ มีไป ดีดในช่วง จังหวะต่อเนื่องนะครับจังหวะที่บอลไม่อยู่กับตัวของกนกพลแล้วดูซ้ายของพิพัฒน์ยิงลูกนี้โอ้โหหลุดไปเยอะครับข้ามคาน เปิดเข้ามาธนพัฒน์เสาแรกแล้วยังเคลียร์ไม่ขาดวิ่งมาใส่เลยอนุสรณ์เต็มๆเอาแล้วไปติดพวกเดียวกันเอาบอลกระดอนมาลงชินภักดิ์อีกโอ้ไม่รู้จะยิงยังท่าไหนโอลิวาเฟมีต้องยิงก็ยังติดบล็อกเอ้าแล้วโล่งๆตรงนั้นพยายามวนหนีซัดยังไปติดบล็อกโอลิวาเฟมีโอลิวาโยกซ้ายยังไม่ยิงหาเหลี่ยมเปิดไม่ได้โอ้หมดแรงขาอ่อนก่อนสุพรรณจะสวนได้ไหม ไม่ได้บอลกลับมาเป็นของการท่าเรือ ขออยู่หน้ากรอบเขตโทษขวายกมือขอแล้วครับ เปิดก็ยังไปติดอีกโอ้ท่าเรือไม่ได้แล้วดูจังหวะสวนของสุพรรณลากขึ้นมาเองโอ้มีสไลด์ดักตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ธนพัฒน์แล้วครับแล้วอาจจะมีใบเหลืองมาจริงๆครับ โอ้โหคือเจตนาตัดเกมเลยนะครับเพราะว่าตัวเองหลุดตำแหน่งไปแล้วครับ ดูอีกครั้งหนึ่งลากขึ้นมามันจริงๆนะครับ พิพัฒน์เล่นสั้นมา ลากจี้เข้าใส่กฤษพลเจอเบียดโอ้ยไหลต่อไหลอ้าวแล้วไปเสียหลักแล้วเองกฤษพลล็อกดึงเข้าซ้ายเปิดมายังไปติดโอ้โหไม่ได้ครับ อภิวิทย์ก็ช่วยเซฟอ้าวแล้วตรงจุดโทษเลยครับ โอ้โหเข้าจังหวะนี้โดนใบเหลืองไปด้วยครับ พงศกรครับ โอ้เล่นไม่ละเอียดครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงครับนี่เป็นจังหวะต่อเนื่องแล้วดูพงศกรโอ้ไปพลาดเองเสียบอลแล้วพยายามจะหวดบอลแต่ว่าบอลน่ะโดนแย่ออกไปก่อนนะครับโอ้ท่าเรือกนกพลยิงไปติดเซฟแล้วตามซ้ำไม่ทันโอ้ไม่ได้สุพรรณนำไม่ได้ท่าเรือ ยังอยู่ในเกมครับ โอ้โหยิงเบาแล้วก็ไปตรงตัวด้วย โอ้พลิกไปพลิกมาอะไรกันครับเนี่ยเกมนี้มาแล้วมันจริงๆบอลออกมาทางขวาได้เปิดเข้ามาเลยไปหมดเลยครับชมกันต่อครับโอ้10 นาทีแรกของครึ่งหลังนี่ มีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลยครับแล้วเกมสนุกด้วยครับ โอ้โหดึงขนาดนี้ผู้ตัดสินต้องเป่าแล้วมีใบเหลืองด้วยแหละครับ สุพนัทนะครับครึ่งหลังมาแล้ว3ใบครับ ดูเจตนาดึงชัดเจนนะครับ ไม่เล่นที่บอลเลย เปิดมาตรงนี้จะให้ธนพัฒน์ต้องกะจังหวะบอลตกดีๆแล้วมีโดนหวดไปด้วยใบเหลืองมาอีกใบแล้วครับโอ้ย4ใบเข้าไปแล้วครับใบเหลือง โอ้แล้วออกพอดีเลยครับโดนใบเหลืองแล้วก็เป็น action สุดท้ายของเขาเลยนะครับ บอลออกมาที่ธนพัฒน์หงเขียวธนพัฒน์ให้ลูกนี้ ได้ฟาวล์อีกแล้วโอ้โหใบเหลืองปลิวว่อนเลยครับมาอีกคนหนึ่งแล้วครับแล้ว ครั้งนี้เนี่ย เป็นหมายเลข3ของสุพรรณที่โดนใบเหลืองนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งว่าไปเจออัดหนักๆยังไงครับ เป็นหมายเลข เป็นพิพัฒน์นะครับ ที่โดนใบเหลืองธรรมนูญเปิดเข้าในมาจะให้ณัฐวัฒน์แต่ไม่ถึงกนกพลเก็บได้พยายามวนหนีแล้วไปเสียบอลเป็นบอลของการท่าเรืออีกครั้งหนึ่ง ณัฐวัฒน์ออกซ้ายมาเลยโอลิวาเฟมีไหลให้ณัฐวัฒน์ได้ยิงตามน้ำไปติดบล็อกแล้วโอ้โหอีกแล้วครับ พยายามยิงยัดตามน้ำเสาแรกแต่ก็ยังไปติดบล็อกของผู้เล่นสุพรรณบุรีครับโอลิวาเฟมีเห็นณัฐวัฒน์ขยับณัฐวัฒน์ได้ช่องไม่ยิงไหลต่อธนพัฒน์วังจันทร์เปิดหักเข้ามายังไปติดผู้เล่นของสุพรรณ บอลยังไม่ไปไหนแถว2เอ้าไปเก็บไม่อยู่ทางขวาโล่งเลยครับทางขวามีกฤษพลเปิดมายังไปติดอ้าวแล้วเก็บได้ได้ยิงวันนี้ยังไปติดบล็อกอีกโอ้โหการสุพรรณบุรี นี่เป็นเวทีของดาวรุ่งจริงๆนะครับ บรรดาสเกลของตามสโมสรก็สามารถมาส่องได้แล้วยิงไกลลูกนี้ชนเสา ลูกเกือบ2ครับสุพรรณบุรี มาไม่บ่อยแต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยใกล้เคียงกว่าการท่าเรือนะครับธนพัฒน์วังจันทร์กระชากธนพัฒน์ไหลเข้ากลางมา ให้ธนพัฒน์หงเขียวไหลต่อบอลมันติดเท้าไปหน่อยณัฐวัฒน์จะกระชากไปเองไหลกลับมาธนพัฒน์หงเขียวเข้าซ้ายยิงเสาแรกตีเสมอแล้วครับการท่าเรือ FC เอาจนได้ครับ เนี่ยครับจากธนพัฒน์หงเขียวครับในนาทีที่ 80 ครับเจ้าตัวถอยลงต่ำนะครับในช่วงครึ่งหลังแต่จังหวะนี้เติมขึ้นมาณัฐวัฒน์เนี่ยครับให้กลางมาเกือบจะยาวไปแล้วครับ แต่ว่าเลือกยิงเร็วครับธนพัฒน์หงเขียวแล้วก็ได้ประตูตีเสมอครับไม่ออกบอลยาวเล่นสั้นๆมาที่พนาย ไปให้ไม่ดีธนพัฒน์หงเขียวธนพัฒน์ยิงอัดเสาแรกเรียบร้อยครับแซงแล้วการท่าเรือ FC โอ้โหแล้วดีใจท่าเดียวกันกับรุ่นพี่อย่างธีรศักดิ์เผยพิมายเลยครับ โอ้สุพรรณอั้นมาตั้งนานสุดท้ายมาเสีย2ประตูในช่วง5นาทีดูไปตัดบอลมาได้นะครับธนพัฒน์หงเขียวแล้วยิงยัดเสาแรกเลยครับ ภูรินออกมาก็ไม่ทันนะครับ เล่นสั้นๆกับธนพัฒน์ให้มาสวยเลยครับบอลที่อาลีฟ เอ้ามีรัญญากรเจ็บไปแล้วอาลีฟโดนตัดฟาวล์ลูกนี้แหละครับ พนายนะครับที่ไปทำฟาวล์ แล้วผู้ตัดสินควักใบเหลืองให้พนายไปอีกคนนึงครับ ใบเหลืองวันนี้นี่ เยอะมากนะครับ ฝั่งของสุพรรณเนี่ยโดนไป4ใบแล้วครับ เอาแต่ดูจังหวะนี้ก่อนพลิกมาได้ ณัฐวัฒน์เข้าซ้ายยิงลูกนี้ไม่3ครับจากเสา2ไปนิดเดียวณัฐวัฒน์ครับเนี่ยครับ โดนบีบให้เข้าซ้ายแล้วยิงแต่ว่ามันถากเสา2ออกไปครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับนัดแรกของทั้ง2ทีมครับสุพรรณบุรี FC ครับแพ้การท่าเรือ FC ไป1-2นะครับและนี่ก็คือฟุตบอล PEA U21 Youngster League 2025 นะครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมทาง AIS Play ทุกท่านนะครับวันนี้ผมสรัญยูนรากุลรัศมีลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ